ดูกันครับยกที่สองเริ่มขึ้น เบิ่งลำไยครับจะยอมไหมดูลำไยจะยอมไหม นะครับเบิ่ง
ตอดนะ
เออ
ตอดนะ
เต้นเต้น
โอ้ยเนาะ
โอ้สวยครับพี่น้อง โดนทางต่อ นะครับต่อผมไปให้ซีแม่เลยเมื่อกี้นี่ครับเต็มมือเลยนี่เบิ่งไง นี่ครับ โดนไปซีแม่เลยครับนี่นะมาตอดหนานะครับ ตอดหนานี่ ไม่อยากจะเว้านะครับกำลังเบิ่งเขาหยอกกันม้วนๆนะครับเมื่อพี่น้องเมื่อกี้ กำลังเบิ่งยกที่สองเดี๋ยวตามต่อครับว่าเขาจะ หยอกกันอีกหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย สี่เมมันครับอยู่กับต้นยูคาเลยเกาะกันเป็นฝูงเลยนะ
เป็นนั่นเลยแหละ
ฮะ
แต่ถ้าเขาบ่ไปโซนมันก็บ่ตอดเนาะ
แมนครับผมเข้าไปเมื่อกี้ผม
ไปเขาไปพักเลยเด้บาง
ภาพกำลังสวยๆ <laughs> ต้องวิ่งกระเจิง
โอ้ เดี๋ยว
นี่ครับ
มันแลนออกมา อยู่นำต้นยูคาเนาะ
<laughs> ลืมไปมองเนี่ยต่อหลายต่อแต่หลายนะ
แต่สร้างมันหูคือหยังนี่มันบ่ไปไกลเด้
อ๋อเขามาตอดบ่ครับ
เออบ่
เออแปลกเนาะ
เพราะว่ามันหูมันนี่มันก็อยู่แถวอย่างนี้มันบ่ได้อยู่ไปอยู่นำยูคาจ้ะ
เออ ขนาดต้นยูคาเขาน่าจะถูเถอะเนาะ เขาบ่ถูเลยนะ ตอดเข่าบ่ครับ
ฮะ
ตอดเข่าบ่
ก็เข้าอยู่แล้วถ้ามันสั่นแต่ส่วนมากมันสิบ่ไปหาแล้วตอนน่ะก็มันบ่ออกมาเด้
อ๋อ หูอีกเนาะ
ถ้านี่เจ้าน่ะไปนั่นมันเลยเด้เจ้าไปอยู่นำมันเลยเนาะ
เออ ผมไปอยู่น้ำเขาเลยเมื่อกี้มองไม่เห็นนะ
ไปอยู่เขาเลยเขาก็เลยอันนี้แหล้วเขาก็เลยตอบให้
โอ้เบิ่งห้างข้างบนน่ะแห่งแต่หลาย
คุณได้คุณ
เออนู่นครับเบิ่งข้างบนนะ ลังบักอย่างใหญ่เลยนู่น มองไม่เห็นนะครับนี่ เดี๋ยวซูมเบิ่งนะครับนี่ นี่นะครับเป็นลังโอ้โห บักอย่างใหญ่เลย ดีแล้วผมโดนอยู่ข้างล่าง ถึงกับวิ่งกระเจิง อ้าว หมดหยอกกันอีกแล้วบ่
เดี๋ยวเวลาเพิ่นพักกินยา
อ๋อพักกินหญ้า
เพิ่นก็พักกินยา
อืม เนี่ยครับมาเบิ่ง เขาเล่นกันเบิ่งเขาหยอกกันนะครับ ฝึกให้ตัวผู้เขาไอ้นี่บ่ครับ
ฮะ
ฝึกให้ตัวผู้เขาเป็นพ่อพันธุ์บ่
จ้าฝึกให้ตัวผู้
อืม
พอฝึกให้มันอันนั้นออกนะ
อ๋อ
บัดนี้มันก็สิได้แข็งถึงมันบ่ได้ขึ้นกระซังมันสิออกดุๆแล้วมันสิแข็ง
อ๋อครับ
แล้วนั้นเฮาก็หารุ่นเดียวกันมาผสม
อ๋อฝึกเขาไว้
จ้ะฝึกเขา
อืม เดี๋ยวเขาวนหากันอีกนี่
จ้ะ
บ่โดน
วนหา
อันนี้เอาแค่หัวชนกันนะครับบ่ได้ปล่อยยาว นะครับ
เพราะว่าย้านเพิ่นกัดเนาะ
ย้านเขากัดหางนะครับถ้าปล่อยยาวเดี๋ยวกัดหาง กัดหยังกัน
ธรรมดาปล่อยใส่กันเลยแล้วแต่ว่ามันบ่มีปัญหาแต่ลำไย เพิ่นมีปัญหาเรื่องกัดก็เลย
อืม อ๋อ
เห็นบ่มันลกขนจนบ่มีหยังเหลือ <laughs> มันกัดบ่ได้มันก็ลก
ลำไยนี่ ผมเบิ่งนี่ลำไยนี่บ่ยอมเลยเนาะ
เออบ่ยอม
เก่งกว่านะครับ
ลำไยนี่เก่ง
เก่งกว่าไอ้รีซอร์หลาย
อีโซมันก็สร้างน้อยเนาะ
ด้านรีซอ ร์ตก ออกไปฮอดพุ่นตั้งสองเทื่อ
อีโซมันก็สร้างน้อยนี่เพิ่นก็
อืม นี่
35แล้วเนาะ
ไอ้นี่35บ่ครับ
จ้าไอ้
ไอ้รีซอร์ก็ลัง10กว่าแม่นบ่
13 ลำไยนี่ 35เนาะ
13นะอ๋อ อ๋อครับ
ต่างกันแล้วอยู่ ความอันอีหยังนะความที่ว่าเพิ่นว่า ความประสบการณ์มันหลาย
กระดูก ประสบการณ์และกระดูก
จ้าประสบการณ์สร้างส่ำหนึ่งลำไยเอาลำไยบ่ลงเด้
อ๋อ
ถ้าว่าอันนั้น ถูกสร้างง่าช่วงนั้นเพิ่นตกมันมาเอาลำไยบ่อยู่คือกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรีซอร์
โอ้ถ้าบ่แม่นลำไยก็สิ
รีซอร์
ได้เจ็บญ้อนเขาอยู่แหล้วแต่ลำไยมันคนมันสูง
อ่ะรีซอร์ อยากประลองอีกเด้
เออ
เดี๋ยวเขามาแน่นอนรอนะ
เขามาอีกแล้ว
เขามาแล้วอยากประลองอีกแล้ว
กิน หญ้าแล้วก็เขามา
ฮะ อยากประลองสำรวจนะครับมีแต้นวะเนาะ
บ่มีหยังบ่เห็น
เดี๋ยวได้แลกกันเจออีกนะครับ
จ้ะ
เอาละหยอกกันอีกแล้วครับ คอเคลียร์กันอีกแล้ว หายากนะครับภาพแบบนี้ ปล่อยให้เขาเล่นด้วยกันเลย เดี๋ยวเขา กระเดิบกระเดิบมาแน่นอน ภาพมุมนี้อาจจะบ่ค่อยสวยในก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าฟังหนุนไปไม่ได้แล้วนะครับ
มันบ่คือฟังพุ
โดนมาแล้วครับซีแม่ครับ <laughs> นี่ครับหลักฐานนะครับแดงเรานี่นะครับนะบวมแล้วครับ
เห็นบ่มันอยู่นำตัวเมียปึ๊บมันก็สิสลัดออกมานะ
เอาละ อ๋อ
เฮาก็ฝึกจั่งซั้นแหละ
ต้องศึกษาครับผมก็ศึกษาเหมือนกันนะครับ
จ้ะพอให้มันแข็งแรง
อ๋อเบิ่ง
เวลามันไปขึ้นตัวอื่นมันก็ง่าย
อ๋อ
ฝึกเขาอยู่จั่งซี้
ฝึกเข้าไว้นะครับ
จ้ะมื้อนี้ก็สินำเสนอพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณหลายๆ
นี่ อืม
แรงอกแรงใจ
นี่เขามาหลวงมาสัมผัสแล้ว
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวรอเบิ่งอีกสักครู่ว่าเขาจะทำอะไรต่อไปนะครับ เขาก็เคลียร์กันแล้ว ลีซอกับลำไย
ได้ภาพงามอยู่เนาะ
แม่ครับภาพสวย
มือนี้ได้ภาพงามอยู่
บ่เคยเห็นเขาหยอกกันนะครับยากหายากที่สร้างเขาหยอกกันนะ บ่ค่อยได้เห็น ยกขายกแขนแล้ว อยากวนมาเลยนี่เนาะ
อืม
อยากวนมาด้านหลังนะครับ เพราะว่าไออวัยวะเพศเขาเริ่มแข็งแล้ว นะครับ หยอกกันแล้ว ชนกัน ชนกันอีกแล้วนี่ เบิ่ง แต่สู้ลำไยบ่ได้ครับลำไยแข็งกว่ากระดูกว่าง่ายกระดูกแล้วก็ประสบการณ์นะครับ
คนมีประสบการณ์หลายกว่า
แม่นครับ กระดูกก็35แล้วเนาะเจอกับ เด็กหนุ่มๆกำลังหลักสิบนะครับ เอา เกาะง่วงเกาะเขี้ยวเกาะแขนกันหรอ เอายกแข้งยกขา เอา
ได้ภาพงามเนาะมื้อนี้
ยก ครับภาพงามนะผมว่านะ
คุ้มอยู่มื้อนี้ได้ภาพงาม
ครับยกแข้งยกขาคุ้มที่โดนตอด
ภาพงามไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
คุ้มครับที่โดนตอดด้วยครับโป้เหรอครับ
<laughs>
โดนตอนไอ้แต้นตอดเอาเลยครับ มาต่อมาเลยอยู่หันแหละ เออสู้กับลำไยเบิ่งสู้ลำไยได้หรือเปล่า สู้ลำไยได้หรือเปล่า ฝึกนะครับเป็นการฝึกวิธีหนึ่ง นะครับ ให้ตัวผู้เขา แข็งนะครับเวลา จะไปทับไปหยังนะครับ ฝึกไว้ ดันโซนกันอีกละ ดีนะแต่ตัวแม่ผมมีขนาดเนาะ
เออมีมันกำลังออกมันหักออกแล้ว
มัน อ๋อกำลังออกนะครับเบิ่งนี่
เออมันหักออกแล้ว
ภาพที่สวยแฮงพี่น้อง สวยอีหลีผมตายสร้างมาผมก็บ่เคยเห็นแบบนี้นะครับ
เออเห็นแล้วตัวนี้อันนี้ลูกนะเฮ้ย
เบิ่ง มันก็หยอกกันโอ้
นั่นแหละว่าสิให้โตมาถ่ายจังซี่แหละ
น่ารักดีครับเบิ่ง แต่ไอ้ง่านี่ก็บ่แหลมนะครับเพราะว่าตัดออกไปแล้ว <laughs> มีงุนงิด เดี๋ยวไอ้รีซอร์ต้องถอยทับเสื้อผมนะครับรอเบิ่ง ถึงเจอ ลำไยดันนะออกไปแล้วเห็นบ่นะ นะ พ่ายแพ้กลับไป
เบิ่งเบิ่ง
หันหลังให้เดี๋ยวก็โดนกัดซะดอก
เออ เดี๋ยวสิโทรหาควานแล้วก็ควานก็มา แต่ช่วงนี้มันระวังโตอยู่
นู่น อ๋อ
ฝ่าบ่ทันดอกมันคึดคัดคึดคัดขึ้นไวแต่ว่าหางเลยคือ นานเลยแล้ว
อ๋อ หมุนมาอีกแล้ว
ถอนไว้
หมุนมาอีกแล้ว ไม่ยอมเลย
เดี๋ยวกันแล้ว
มัน จะ สัมผัสให้ได้ อยากสัมผัสเขา หันหลังให้ สวยงามผมยังบ่อยากหยุดเลยตอนนี้นะครับ <laughs> คือสวยงามดีเลยมาหายากนะครับภาพที่เขาหยอกกันนะ
บ่ค่อยมีดอก
บ่ค่อยมีนะครับเก็บไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเต็มๆนะครับเบิ่ง ลำไยนี่แข็งอีหลีครับ สุดยอดผมบอกเลยคำเดียวนะ ดัน ไอ้รีซอร์นี่ ออกไปกับทาง เขาอยู่เลยนะครับ <laughs> สุดยอด อ่ะโอเคมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผู้ใดอยากรับชมก็ ติดตามได้ทางช่องพายลีซอนะครับเดี๋ยวเราอัพคลิปให้เบิ่งประจำนะครับเพื่อพี่น้องฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับมื้อใดสิมาเดี๋ยวก็ จะแจ้งเป็นทางการบอกเรานะครับมื้อนี้มาแบบฉุกเฉินนะครับ ก็เลยมาพ้อภาพแบบนี้นะครับ จะได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม